สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันวันที่ 11 มีนาคม 2565 ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขัวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้มาเบิ่ง บ่ได้เบิ่งโดนละ พันธุ์กบนะครับ อันนี้พ่อพันธุ์เด้พี่น้องเนี่ย ประมาณ 100 กว่าตัวนะครับ ประมาณ 140 ตัว นี่ กระจายกันใจอยู่ลักษณะของเขาพร้อม เห็นบ่พี่น้อง ตัวผู้เขาพร้อม ปากเขาสีแหลมๆ เด้ ตัวเขาสีจ่อยๆ หรือว่าอ้วนปานใด <laughs> บ่ค่อยกินเหยื่อนะพี่น้อง นะครับ เขาผสมดีขนาดนี้ คอดีขนาดนี้พวกนี้พี่น้อง สุดยอดเลยนะครับ เอาผสมลงหั่น เพราะเมื่อสองมื้อของหั่นได้ประมาณจักสองขันกว่าๆ นี่นะพี่น้อง ผมว่าให้กินยาเด้ซุมื้อนี้ ถ้าว่ากินยาแล้ว ผมย้านเขาออกหลายเกินนะครับ มันสิไข่สิหมดไวนะครับ ก็เลยให้ค่อยๆ ลดลงไว้ก่อน สมพอเขากิน พอเขาออกงวดแรกก็พอพี่น้อง ยาไอ้บำรุงร่างกายเขา บำรุงไข่เขานะครับ ผมพาเบิ่งเขาอยู่ตรงใดกินใดนะครับ บ่อก็ขอขนาด 2 คูณ 2 เมตรนะครับ บ่อเขาอยู่นะครับ ข้างล่างสีเขียวนะ เพราะว่าปูนเขาล้างไว้แล้วล่ะ แช่ไว้แล้วก็ล้างคัดออก คัดออกบ่ดีนะครับ คันเฮ็ดดีต้องคัดออก ขาวๆ นะครับ บ่มีสีเขียวๆ แล้วก็ตากแห้งนะครับ แล้วจั่งเอากบมาใส่นี่พอดี ผมบ่มีเวลา มื้ออื่นผมมานำมันนะครับ มื้อนี้วันใด มื้อนี้วันศุกร์เนาะ มื้ออื่นวันเสาร์เขาเวร โอ้ มื้ออื่นว่าง สิมานำมื้ออื่นนี่แหละ มื้อนี้ไปเขาเด้ มื้อวานว่าสิเขา มื้อวานหลงมื้อนะครับ นี่พามาเบิ่งตัวผู้นะครับ นี่ สวยบ่พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งตัวเมีย ตัวเมียล่ะเป็นจุดไหม เป็นหยังบ่ เดี๋ยวยาให้เขากินนะ แต่เบิ่งผมพาเบิ่งตัวเมียพี่น้อง เรียกตัวเมียอยู่ในฮูเลยครับ ไว้ในฮู นี่เป็นจุดไหมพี่น้อง เป็นจุดหยังบ่ ตุ่มนี่เป็นป่วยนี่ มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมยาเขากินแล้วล่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหม แบคทีเรีย เชื้อแบคทีเรียนี่ แต่ว่าผมยาให้รัดกินให้เขากินรัดแล้วจะแยกออกจากมื้ออื่น นี่ทันได้แยก ผมค่ายากนะครับ ว่านก็ยาก เมิดมื้อค่ายากนำลูกกบนะ ลูกฮวกนะครับพี่น้อง มื้ออื่นตัวเมียมันนี่แยกออกเบิดเลย มันเป็นตุ่มนะ เอาไปรักษาให้เขาเซาก่อน จั่งมานี่ซะก่อน ปากเปื่อยก็มีตัวหนึ่ง พี่น้องเห็นมัน ผมก็เห็น สังเกตเห็นนะ ปากเปื่อย โอ้ สองตัวตัวนี้ไหม ต่อกันนี่ โอ้ บ่แม่นอาการดีบ่ดี สามตัวพุ่นน่ะ ป่วยแล้วพี่น้อง ถืกฝนลงหั่นนะครับ สี่ตัว มีอีกตัวหนึ่ง ตัวปากเปื่อย ปากเปื่อยกับอันนี้อันเดียวกันนี่ ห้าตัว ปากเปื่อยกับเป็นตุ่มเนี่ยอันเดียวกัน เชื้อโรคเดียวกัน แบคทีเรียกันนะพี่น้อง อันตราย อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมมาพาพี่น้องมาเบิ่งมัน มาเบิ่งก็บ่เห็นนะครับ มีแต่สิผสมพันธุ์อย่างเดียวบ่ได้ เราต้องดูแลเขาไปนำพี่น้อง บ่อนี่บ่ต้องผสมอีก อีก 7 มื้อ รักษาเขาก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวไปใส่บ่ออนุบาลไว้ สิเอาไปมื้อนี้แหละ ตอนนี้แหละนะครับ หลังถ่ายคลิปแล้วลงบ่ออนุบาลเลย อันตรายนะครับพี่น้อง ใส่บ่ออนุบาลเนี่ยก็เอาให้เขาตากแดดดีๆ บ่อนี่ก็เดี๋ยวล้างที่มาลงนะครับ แสดงว่ามีเชื้อแบคทีเรียที่ใส่มันติดต่อกันนะครับพี่น้อง เชื้อแบคทีเรียอยู่บ่อนี่มีหลายนะครับ มันจะไปติดต่อเขา อันตรายเลยพี่น้อง นี่ คันเฮารู้จักวิธีป้องกัน รู้จักวิธีรักษาก็ อ้าย แพร่กันเหมือนมงพืชเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่สบายปานใดบ่นี่นะครับ นี่มีไก่นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ มีปากเปื่อยนี่ เห็นมันปากเปื่อยอยู่กลางๆ สองตัวเห็นบ่นี่ นี่ มีไก่มันนี่ แต่ตัวเป็นตุ่มก็มีอีกนะครับ ก็จะไปรักษานำกัน เอายาแซ่เขาเลยนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ผมจะไปปลูกต้นตะไคร้นะครับ ปลูกต้นตะไคร้ อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ